นี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ฝึกแนวการเล็งและแนวการสวิงไปพร้อมๆกันครับ อุปกรณ์ก็คือดินสอสองแท่ง และเชือกหนึ่งเส้นครับ วิธีฝึกให้หากรีนไลน์ตรงๆระยะ ห้าถึงหก ฟุต ขึงเชือกครับ ขึงเชือกให้ผ่านกึ่งกลางลูก golf และผ่านกึ่งกลางของหลุม แบบนี้ครับ คราวนี้ให้เข้าไปจดลูก โดยให้เส้นที่เล็งบนหัวไม้พัตต์ อยู่ในแนวเดียวกับเส้นเชือก ถ้าแนวตรงกันได้ รับรองว่าเราเล็งตรงแน่นอนครับ นัก golf ที่มีปัญหาเล็งไม่ตรงวิธีนี้จะช่วยได้ดีมากครับ หลังจากที่เล็งหน้าไม้ตรงแล้ว คราวนี้ให้พยายามสวิงหัวไม้พัตต์ ขึ้นและลงเป็นแนวตรงๆไปตามเส้นเชือกครับ อย่าให้เข้าในหรือว่าออกนอก หัวไม้ต้องสวิงขึ้น และลง เป็นแนวตรงๆสถานเดียว แต่ถ้าเป็นการพัตต์ระยะที่ยาวขึ้น หัวไม้อาจจะสวิงเข้าในเล็กน้อย ทั้งขาขึ้นขาลงได้ครับ แต่ถ้าเป็นระยะสั้น หัวไม้ต้องสวิงเป็นแนวตรงๆอย่างเดียวครับ ลองดูนะครับ เล็งตรง สวิงตรง รับรองว่าท่านนัก golf จะพัตต์ได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ